หลัง ไปจัดรายการ
ตั้งแต่จัดรายการวิทยุมาในอ้อทีนี้ก็นึกขึ้นได้แล้วว่า ทำไมถึงได้ไปอยู่นครพนมแล้วบ้านหลังนั้นทิ้งไว้ยังไงบ้านหลังนั้นก็เลยเอ่อมอบให้กับ โรงแรมเดชา ที่อยู่ อุบลน่ะนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขามีบุญคุณกับเราตอนที่ไปพากย์หนังเรื่องเล็บครุฑเนี่ยนะเขาเอาอาหารการกินน่ะขึ้นไปส่งถึงห้องพากย์เลยนะโอ้สำหรับกับข้าวอาหารเยอะแยะเลยเออไปพากย์อยู่ที่อุบลก็ประมาณถ้าเกือบสิบคืนน่ะ เกือบสิบคืนน่ะนะ เขาก็เอาไปเอาอาหารไปจ่ายไปไปเอาไปเลี้ยงทุกมื้อว่าอย่างนั้นเถอะนะเออขนาดรอบดึกนะยังเอาข้าวต้มไปเลี้ยงอีกนะก็เลยนึกถึงบุญคุณเขาแล้วพอดีลูกชายของเขาอ่ะไปเรียนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพก็ป๋าก็เลยบอกว่างั้นไปอยู่ที่บ้านป๋าก็แล้วกันนะเพราะว่าป๋า
ที่ไหนคะที่พร้อมพันธุ์เหรอ?
ที่ท้อพร้อมพันธ์นั่นนะนะไปอยู่ที่นั่นนะมาตั้งแต่สมัยนั้นเลย
อืม
แล้วทีนี้ ให้บ้านหลังนั้นเขาอยู่นะครับ จนบัดนี้เนี่ยวันที่ป๋าพูดอยู่เวลาเนี้ยเท่าไหร่แล้วล่ะอ่าวันนี้วันที่ วันที่ห้าวันที่หกแล้ว นะวันที่หก เมษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะไม่รู้จักกี่สิบปีไปแล้วนะ ป๋าไม่เคยไปดูบ้านหลังนั้นเลย ให้เขาไปโดยปริยายเลยครับแล้วตัวเองก็ไปอยู่ที่นครพนม ทิ้งไปเลยครับมาไม่เคยไปดูอีกเลยนะตั้งแต่วันแรกที่ออกจากบ้านนั้นมานะครับ
อา แล้วแล้ว
อืม
ล หลังจากที่ป๋าจัดรายการแล้วป๋าทำอะไร ต่อ
แล้วทีนี้ก็เลยตั้งใจมาจัดที่นครพนมนี่ก็เอ้ยเออจัดที่นครพนมเนี่ยเออค่าค่าสถานีครึ่งชั่วโมงเข้าด้วยประมาณสี่หรือสี่ห้าพันนี่แหละแล้วก็ไปเบิกเงินที่เต็กขยูหมื่นห้า
อืม
นะ พร้อมค่าจัดด้วยหมื่นห้าก็จัดไปจัดมามีเพื่อนมาชวนไปอีกให้ไปจัดอยู่ที่ทุ่งสง
อืม
เออไปจัดกับลุงเลินไปเจอลุงเลินก็เป็นเพื่อนกันอีกอ่ะอ่าลุงเลินก็พาพาไปจัดที่ทุ่งสง นะ ก็เลยไปจัดที่ทุ่งสงพักหนึ่ง นะพักระยะหนึ่งก็เลยอืมพอแล้วกลับเข้ามาอยู่กรุงเทพ กลับเข้ามาอยู่กรุงเทพก็มาเจอคุณแหม่ม นะคุณแหม่มก็ชวนไปจัดรายการวิทยุอยู่ที่ ราชมงคล นะที่เทเวศอ่ะ
ค่ะ
ราชมงคลที่เทเวศอ่ะ
ค่ะ
ไปดูไปจัดอยู่ได้สักประมาณสัก ครึ่งครึ่งปีได้มั้ง
ค่ะ
นะสักห้าหกเดือนนี่แหละ
ค่ะ
นะก็เลยออกมา มามาเจอเพื่อนอีกมาชวนไปทำหนังสือพิมพ์อีกอ่า ไปกันใหญ่เลยดีเอา
อืม
มันก็เป็นนักข่าวเอาเอาเอาก็เอา
อืม ตอนนั้นที่ป๋าไปจัดเนี่ย ก็มีการอบรมวิทยุด้วยใช่ไหมคะ ก็ไปสอบเหรอคะป๋า?
อ๋อตอนตอนที่จัดรายการวิทยุนั่นน่ะไปไปสอบก็พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นนายกสมาคมวิทยุนะก็คือตะดุย ดุยนวังน้อยนะหรือคุณแผนนี่แหละเขาเป็น
ค่ะ
นายกสมาคมสื่อมวลชนสมาคมวิทยุแห่งประเทศไทย เขาก็เลยให้ป๋านี่แหละไปอบรมอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ก็เลยได้บัตรมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
อืม
เป็นต้นมาเลยนะ
ค่ะ
ได้บัตรบัตรผู้ประกาศบัตรผู้จัดรายการวิทยุได้มาเลย
ค่ะ
อืมแล้วก็ได้เสื้อทีมมา
ค่ะ
สองตัว
ค่ะ
นั่นแหละ ก็มาอยู่กรุงเทพมาสักพักหนึ่งเอ้ยมาอยู่สักพักหนึ่งก็เลยเอ่อ มาอยู่ที่บ้าน พี่สะอาดเปลี่ยนพงสาร
ค่ะ
หรือว่าบ้าน พี่พี่บ้านพี่สะอาดเปลี่ยนพงสารนี่แหละนะพี่เสวกเอ่อลุงเสวกเปลี่ยนพงสารนี่ก็เป็นพ่อของพี่สะอาดอีกทีหนึ่งนะเขาไปอยู่กับพี่สะอาดพี่สะอาดเปลี่ยนพงสาร
ค่ะ
นะพี่สะอาดเปลี่ยนพงสารก็เลยบอก <laughs> อยากจะพากหนังมั่งนะก็เลยสอนให้พากหนัง
อืม
นะก็สอนให้พี่สะอาดเปลี่ยนพงสารเนี่ยพากหนัง
ค่ะ
แล้วพอมันทันได้พากแล้วพอดีเขาส่งพี่สะอาดไป ไปเรียนการแต่งหน้าที่ญี่ปุ่นเขาก็เลยไปที่ญี่ปุ่นเลยนะเรื่องเป็นอย่างนั้นนะเอาทีนี้มาพูดถึงว่าป๋ามาทำ
อืม อืม ค่ะ
หนังสือพิมพ์ ก็มาทำ ธุรกิจนะ
คลังธุรกิจ
ธุรข่าวธุรกิจ
อืม
แล้วก็มาถา
คลังธุรกิจ
คลังธุรกิจ
ค่ะ
มาคลังธุรกิจแล้วมาล่าสุดนี่ก็เริ่มมา ห้าเหล่าทัพ นะก็มาจัดอยู่นาน
เกาะกองทัพข่าว ห้า เหล่า ห้า เหล่าทัพ
ห้าเหล่าทัพนี่แหละนะก็เลยมาจัดร่วมกันก็ทำหนังสือพิมพ์มาด้วยกันนี่แหละ
ค่ะ กับคุณกรพจน์ รุ่งหิรัญวัฒน์
มาเจอคุณกรพจน์รุ่งหิรัญวัฒน์นะหรือคุณช้างเนี่ยนะแล้วก็มาเจอชัยเชษฐ์
ค่ะ ค่ะ
รุ่งหิรัญวัฒน์แล้วเขาสองคนพี่น้องกันเนี่ยเขาก็มาชวนป๋าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปทำหนังสือพิมพ์ก็เลยทำมาก็เลยมาเป็นบก
ภูมิภาคอยู่จังหวัดกาญ
ส่วนภูมิภาคนะ
จังหวัดกาญจนบุรี ค่ะ
แล้วทีนี้ตอนนั้นไม่ยังยังอยู่ที่นครพนมนะ
ค่ะ
แล้วก็พอย้ายจากนครพนมมานะ
ค่ะ
ก็มาเจอเนี่ย น้องสาวนะ ชื่อ
สุกัญญา วงศ์เกษม
สุสุกัญญาวงศ์เกษมนะ
ค่ะ นามสกุลคุ้น
อ่าแล้วก็ มาอยู่ที่นี่แล้วก็มาเจอลุงพร
ๆ ค่ะ
เป็นเพื่อนกันอีกอะเป็นเพื่อนมาสมัยตอนพากย์หนังด้วยกันนะก็เลยมาทำวิทยุอยู่ที่เมืองกาญอีกเอ้า
ค่ะ ค่ะ
มาทำวิทยุอีกแล้วจากหนังสือพิมพ์มาทำวิทยุอีกแล้วก็มาทำที่พุทธิค่ายพุทธิยอดฟ้า
ค่ะ
นะแล้วก็มาทำที่
จทบ
อ่า อะไร
จทบ
จทบ
ค่ะ
เอ่อมาทำจทบแล้วก็ไปอะไรพลเก้า
ค่ะ
นะสามสถานีแล้วที่ ที่อยู่เมืองกาญเนี่ยมาทำสามสถานีเลยนะ
ค่ะ
ก็มาโอ้ ไปกันใหญ่เลยทีนี้
ค่ะ
อยู่ๆมาอยู่มาก็ชักเหนื่อยชักเบื่อ
ย้ายจากย้าย ย้ายจากนครพนมมาอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
อ่านั่นแหละย้ายจากนครพนมก็เลยมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
ก็ได้แม่แต๋มเขานี่แหละนะ
ค่ะ
ก็ชวนมาอยู่แล้วก็พอดีมาเจอลุงพร
ค่ะ ค่ะ
นะก็เลยสนิทสนมกันอีกมาไปกันใหญ่เลยนะ
ค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะ
ค่ะ
ก็ยังเอ่อมีเพื่อนสนิทกันนะไอ้ ปรีชาทรัพย์โสภานะ
ค่ะ
เออเขาเป็นนักข่าวอยู่ที่
เสียชีวิตไปแล้วนะคะโอ้โฮแกอ่าน
เออเป็นผู้จัดรายการวิทยุอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์
หกโมงเช้าต้องนึกถึงแกทีไรทุกทียุคนั้น
เออหกโมงเช้าเนี่ยต้องนึกถึงเออ
ปรีชา ทรัพย์โสภา
ปีปาปรีชาทรัพย์โสภานะ
ค่ะ
อืมเมื่อก่อนเนี่ยไปไหนก็ไปด้วยกัน
เสียดาย อืม
ออกต่างจังหวัดก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ส่วนใหญ่งานข่าวที่ป๋าทำนี่ทำเกี่ยวกับอะไร ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ททท.
เกี่ยวเกี่ยวเออเกี่ยวกับท่องเที่ยวเออคือหมายความว่าเอาเอาไม่ไม่มีการเมือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มียิงยิงรันฟันแทงกันข่มขืนอะไรกันไม่มี
ค่ะข่าวอาชญากรรมไม่มีการเมืองไม่ไอ้นั่นค่ะค่ะ
อืม ไม่เอาไม่เอาเลยนะ
ก็ถ้าว่า
เอาเอาข่าวสร้างสรรค์อย่างเดียว
ค่ะ อ๋อ
อืม
ค่ะ งานก็เหมือนเหมือนถ้าถ้าเปรียบเทียบเหมือนสมัยนี้
ก็ก็ทำมาทุกวัน
ก็คือเขาเรียกว่าข่าว พี อาร์
เหรออ๋อ
ใช่ไหมคะค่ะ อย่างงั้นน่ะค่ะที่ป๋าทำอยู่สมัยก่อน
เออเออเออ จ้าอ๋อ
ดาราแต่งงาน หรืออะไรลักษณะอย่างงั้นใช่ไหมคะ
เอออย่างนั้นแหละนะ
อืม
ส่วนมากจะทำเป็นแบบนั้น
ค่ะอืม
นะ ไอ้ข่าวอาชญากรรมอะไรพวกนี้ไม่เอาข่าวปล้นจี้ยิงกันฟันแทงกันนี่ไม่เอา
ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่ป๋าย้ายจากนครพนมเนี่ย มาอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ป๋าทำอาชีพอะไรเป็นหลักนะคะ?
มาอยู่ที่นี่ก็จัดรายการวิทยุวิทยุไปด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มามาเปิดร้านค้าขายด้วย
ค่ะ แล้วก็ ท
มาขายพวกขายเครื่องเครื่องประดับนะเพชรพลอยเพชรนิลจินดา
เคยเคยทราบมาว่าป๋าอยู่จังหวัดนครพนม ก็เคยจัดงาน งาน อ่า พระธาตุพนมเหรอคะ? ก่อนที่
อ๋อ เมื่อก่อนนี้ตอนก็ตอนที่เอ่อเล่ดนตรีอยู่นะครับ
ค่ะ
เล่ดนตรีอยู่เนี่ยตอนนั้น
อยู่ที่นครพนม
ป๋าก็ได้ได้มีโอกาสกับผู้ว่าราชการจังหวัดจัดงานกาชาด
ค่ะ
นครพนม
ค่ะ
นะก็มี
งานย่าโม
จากที่อยู่ที่นั่นนะ
ค่ะ
แล้วก็เลยเอาไอ้โอสถสภาเต็กเฮงอยู่นี่แหละไปเป็นเจ้าภาพ
อืม
นะโอขนกันไปเลยสิบสิบกว่าคันรถเนี่ย
ค่ะ
ไปกันนั่นน่ะเอาลิโพลิโพไปด้วย
อยากให้ป๋าเล่ารายละเอียดตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่ามี มี อ่า เอฟ ซี สนใจว่า มีบางคนก็ อ่า มา อะไรอะ มาบอกว่าเคยรู้จักป๋าและเห็น เห็นเคย เคยร่วมงานกับป๋าในการจัด อ่า งานพระธาตุพนม
อ๋อตอนตอนนั้นเนี่ยตอนที่อยู่ที่นครพนมนะตอนนั้นประมาณสักพศเท่าไหร่เดี๋ยวจำไม่ได้นะตอนที่พระธาตุพนมขอโทษพระธาตุพนมล้มลงมานะ
ค่ะ ค่ะ
เออป๋าเป็นลูกเสือวุฒแบตอยู่ที่นครพนมนะ
ค่ะ
ป๋าเป็นลูกเสือวุฒแบตอยู่ที่นครพนม
ค่ะ
นะยังมีรูปถ่ายอยู่เลยนะวันหลังจะเอารูปถ่ายมาให้ดูเป็นพยานหลักฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะป๋านี่แหละเป็นคนช่วย
ค่ะ
คนหนึ่งเป็นคนช่วยคนหนึ่งที่จะยกฉัตรยกฉัตรฉัตรบนยอดของพระธาตุเนี่ยนะที่ล้มลงมาเนี่ยเอาไปพิงไว้ข้างข้างโบสถ์
ค่ะ ค่ะ
เอาไปพิงไว้ข้างโบสถ์ซึ่งเป็นเป็นเป็นฉัตรทองคำนะหนักประมาณทั้งยี่สิบกิโลได้แล้วเออเอาไปไปพิงไว้ที่นั่น
ค่ะ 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 ค่ะ
นะแล้วทีนี้จะพูดไปเลยนะ
ค่ะ
เอาของเก่าเนี่ยไปพิงไว้ที่ ที่ข้างโบสถ์นะครับ
ค่ะ ยอดพระฉัตรเนี่ยนะคะ
ยอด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 พระธาตุพนมนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นจะกี่ปีก็ไม่ทราบกี่เดือนก็ไม่ทราบ สร้างสร้างพระธาตุองค์ใหม่ขึ้นมาแทน
ค่ะ
แล้วก็มีฉัตร มีฉัตรอันใหม่ ซึ่งสร้างจากกรุงเทพไปใส่รถตู้ไปไปถึงที่นครพนมไปถึงที่ธาตุพนม ป๋านี่แหละก็เป็นคนอีกคนหนึ่งเหมือนกันช่วย
ค่ะ
ช่วยแบกช่วยหาม เอาฉัตร อันใหม่นี่แหละ
ค่ะ
นะเอามาพิงไว้ที่ที่ประดิษฐานอยู่ที่ที่เขาตั้งไว้นั่นแหละนะเท่ากับว่าทั้งใหม่ทั้งเก่านี่ป๋าโชคดี